วันนี้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุลก็บอกว่าทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยเห็นชอบในการลงนามในร่างนะคะสัญญาระหว่างกระทรวงสาธารณสุขนะคะประเทศเยอรมนีกับกระทรวงสาธารณสุขของไทยเป็นเรื่องของการบริจาคยาจากเยอรมันนะคะของบริษัทแห่งหนึ่งที่อนุมัติให้อธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นผู้มีอำนาจลงนามในสัญญา นะคะแล้วก็มีการเห็นชอบอีก1ฉบับอีกร่าง1ฉบับ นะคะระหว่างไทยกับรัฐบาลภูฏานค่ะ นะคะแล้วก็ AstraZeneca ด้วยเป็นการรับมอบวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของบริษัท AstraZeneca และอนุมัติให้อธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นผู้มีอำนาจลงนามในสัญญาก็คือว่ารัฐบาลภูฏานมีความประสงค์จะมอบวัคซีนนะคะของ AstraZeneca จำนวน 130,000 ถึง 150,000 โดส ให้แก่ประเทศไทย นะคะซึ่งผลิตโดยบริษัทแห่งหนึ่งในประเทศสวีเดนบนพื้นฐานของการส่งมอบคืนในอนาคตตามข้อตกลงไตรภาคีระหว่างรัฐบาลภูฏานรัฐบาลไทยและ AstraZeneca นั่นเอง ส่วนเยอรมนีที่เขาประสงค์จะบริจาคเรื่องของยา 1,000 ถึง 2,000 ชุด อันนี้เขาบริจาคแบบไม่มีเงื่อนไข บอกว่าเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมโดยประเทศไทยในฐานะผู้รับบริจาคไม่ต้องชำระค่าตอบแทนสำหรับยาแต่ว่ามีภาระการรับมอบอย่างอื่นเช่น ค่าขนส่งค่าจัดเก็บอันนี้ประเทศไทยต้องออกเอง นะคะอันนี้เรื่องหลักๆนะคะที่นะคะมีความคืบหน้ามาจากการประชุมครม.นะคะ